การนอนหลับไม่เพียงพอนะคะ ในวัยผู้ใหญ่จะมีโอกาสทำให้น้ำหนักเพิ่มถึง 55% ส่วนในเด็กจะมีโอกาสเป็นโรคอ้วนถึง 89% การนอนหลับได้อย่างเพียงพอจะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเลปตินได้อย่างปกติ โดยทำให้เราไม่รู้สึกหิวหรืออยากกินอะไร ทำงานโดยไปกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานหรือไขมันส่วนเกินของร่างกายขณะที่เรานอนหลับ ถ้าใครที่นอนดึกหรือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ฮอร์โมนเลปตินจะหลั่งน้อยลง จะสัมพันธ์กับการที่น้ำหนักตัวเพิ่ม เพราะตอนที่เรานอนไม่พอค่ะ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเกรลินออกมาทันทีทำให้เราอยากอาหารหิวนู่นหิวนี่ มันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายนะคะ เพื่อความอยู่รอด เพราะถ้าเรายังไม่นอนใช่ไหมคะ ร่างกายก็ต้องการใช้พลังงาน เพราะร่างกายต้องดำรงชีวิตอยู่ ฮอร์โมนเกรลินก็เลยหลั่งทำให้เรากินเพื่อเติมพลังงานเข้าไป ใครที่เป็นผีตู้เย็นตอนคืนนะคะ แบบนั้นเลย พอเป็นวัฏจักรแบบนี้ค่ะ ร่างกายก็มีไขมันส่วนเกินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็จะทำให้น้ำหนักตัวเกินโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเอง